สวัสดีค่ะ วันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ สัปดาห์ที่ 10 ก่อนจะไปเข้าเนื้อหาการเรียนรู้มารยาทการเดิน เด็กๆคะ มาตามครูนัทมาเลย ไปคำคล้องจอง คำคล้องจองเดินและวิ่ง เดินเดิน วิ่งวิ่ง เดินเดิน อย่ามัวเพลิน เดินวิ่งให้ดี บังเอิญเดินวิ่งไม่ดี เราจะมีอันตราย เดินเดิน วิ่งวิ่ง เดินเดิน อย่ามัวเพลิน เดินวิ่งให้ดี บังเอิญเดินวิ่งไม่ดี เราจะมีอันตราย เด็กๆ คะ เด็กๆ ครูรู้เหลือเกินว่าเด็กๆ ต้องมีมารยาทในการเดิน ใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนวิ่ง เด็กๆ วิ่ง ต่อหน้าผู้ใหญ่แบบนี้ มารยาทดีไหม ไม่ดีเลยค่ะ เด็กๆ คะ ถ้าผู้ใหญ่เขาเดิน เด็กก็เดินตามผู้ใหญ่อย่างอ่อนน้อมถ่อมตน และเวลาเดินต้องระวังนะคะ อย่าไปโดนสิ่งกีดขวางอะไร มันอันตรายค่ะ เด็กๆ ตามครูนัทมาดูเลยค่ะ
มารยาทในการเดิน การเดินตามลำพังควรเดินอย่างสุภาพ ไหล่ตั้ง หลังตรง ช่วงก้าวเท้าไม่ยาว หรือสั้นจนเกินไป แกว่งแขนพองาม สตรีควรระมัดระวังสะโพกให้อยู่ในลักษณะที่เป็นไปโดยธรรมชาติ เดินในท่าทางที่สง่างาม สายตามองตรง ไม่ก้มหน้ากับพื้น การเดินกับผู้ใหญ่ ควรเดินเยื้องไปทางซ้ายหลังผู้ใหญ่ ห่างกันพอประมาณ ตามสภาพของสถานที่ แต่ให้อยู่ในลักษณะนอบน้อม ไม่ควรเดินนำหน้า หรือเดินเสมอผู้ใหญ่ การเดินผ่านผู้ใหญ่ในกรณีที่ผู้ใหญ่ยืนอยู่ ให้เดินก้มหัวลงผ่าน มากน้อยตามความอาวุโส ถ้าผู้ใหญ่ทักทาย ให้หยุดยืนน้อมกายลง เมื่อจบแล้วให้ไหว้หนึ่งครั้ง แล้วน้อมตัวเดินผ่านไป
ไปฝึกอ่านสระพร้อมบัญชีคำพื้นฐาน เสร็จแล้วไปทำแบบฝึกกันนะคะ ฝึกอ่านสระอิ บิดา บออิบิ ดออาดา อ่านว่า บิดา มะลิ มออะมะ ลออิลิ อ่านว่า มะลิ กะทิ กออะกะ ทออิทิ อ่านว่ากะทิ บัญชีคำพื้นฐาน
มี ไม่ ก็ ไป กิน แม่ บ้าน หมอ ใส่ มัน เขา ขาย คน ข้าว พ่อ เล่น ให้ หนู ชอบ มา ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ บัญชีคำพื้นฐาน มี ไม่ ก็ ไป กิน แม่ บ้าน หมอ ใส่ มัน เขา ขาย คน ข้าว พ่อ เล่น ให้ หนู ชอบ มา แต่งตัวเองได้ นักเรียนสังเกตดูนะคะ มีเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนะคะ แล้วก็มีรอยเส้นประให้เด็กๆได้ฝึกเขียนด้วยนะคะคำว่าเด็กชายคำว่าเด็กหญิง ให้เด็กๆใช้ดินสอในการลากเส้นเขียนตามรอยเส้นประคำว่าเด็กชายคำว่าเด็กหญิงนะคะ แล้วให้เด็กๆลากเส้น เด็กผู้ชายไปหาเครื่องแต่งกายของเด็กผู้ชาย เอาละค่ะ เด็กผู้ชายเราจะลากเส้นอย่างนี้นะคะ เส้นที่หนึ่งไปหาเสื้อเด็กผู้ชายอยู่ไหนคะลูก เสื้อเด็กผู้ชายอยู่ไหนเอ่ย นี่แน่เลยลากมาเลยค่ะลูก ลากเส้นมาแล้วนะคะ เอาละค่ะ ต่อไป รองเท้าเด็กผู้ชายคู่ไหนคะ อ้าว เราก็ลากมาเลยเส้นที่สอง โอเคต่อไปเหลืออะไรอีกลูกสังเกตดูซิ ยังเหลือกางเกงนะคะอ้าวต่อไปลากเส้นที่3เลยมาหากางเกงเลยปั๊บมาทางนี้นี่ อ้าวต่อไปเรามาดูเด็กผู้หญิงบ้างเด็กผู้หญิงมีเครื่องแต่งกายอย่างไรบ้าง เด็กผู้หญิงใส่กระโปรงสีชมพูเลย เส้นที่1ต่อไปเส้นที่2ค่ะลูก ใส่กระโปรงแล้วก็ใส่ เสื้อลากเส้นมาเลยค่ะใส่เสื้อเสร็จแล้วก็ต้องมีรองเท้าเอาลากเส้นที่3มาเลยค่ะเด็กๆลากเส้นอย่างนี้นะคะ อ้าวมาดูงานหน้าถัดไปเลยค่ะ ห้องน้ำสุขสันต์ หน้านี้นะคะให้เด็กๆสังเกตรูปภาพนะคะแล้วก็เขียน เลข1ถึงเลข4เรียงลำดับเหตุการณ์ให้ถูกต้องนะคะเอาเด็กๆสังเกตดูเด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไร นั่งขับถ่ายและล้างให้สะอาด ภาพนี้ทำอะไรคะลูก เช็ดมือให้แห้ง ภาพนี้ทำอะไรคะ ล้างมือให้สะอาด ภาพนี้ทำอะไรคะ กดล้างทำความสะอาดอ้าวเรามาดูกันว่าภาพใดเป็นภาพที่1เด็กๆสังเกตไหม ว่าเขาจะทำรอยเส้นประมาให้แล้วตรงนี้เด็กๆเขียนทับไปเลย เลข1อ้าวในเมื่อเด็กๆเห็นแล้วว่านี่เป็นเลข1แสดงว่าภาพถัดไปต้องเป็นภาพใดนะ เมื่อขับถ่ายเสร็จแล้วต้องทำอย่างไรลูก ขับถ่ายเสร็จแล้วเราก็ต้อง กดล้างทำความสะอาดโถ สุขภัณฑ์นะคะหรือว่าที่นักเรียนจะเรียกกันว่าโถส้วมก็ได้ ภาพที่1เมื่อขับถ่ายเสร็จแล้วก็ต้อง กดแล้วก็ล้างทำความสะอาดโถ อ้าวนี่ก็ต้องเป็นเลขอะไรคะลูกเลข2นะคะเลข2เมื่อเรากดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วหลังจากเราเข้าห้องน้ำเราต้อง ล้าง มือนะคะเด็กๆก็ต้องไปล้างมือล้างมือต้องเป็นเลขอะไรคะลูก อันนี้เลข1แล้วเลข2แล้วต่อไปเป็นเลขอะไรคะลูก เลข3นะคะเลข3น้องก็เขียนเลข3ในช่องสี่เหลี่ยมนี้เลยเอาละล้างมือเสร็จแล้วต้อง เช็ดมือให้ แห้งด้วยผ้าขนหนูอย่างนี้นะคะ แสดงว่า ช่องนี้ต้องเป็นเลขอะไรลูก เลข4นะคะเลข4เรียงลำดับ1ถึง4เรียบร้อยแล้ว โอเคนะคะเด็กๆทุกคนเก่งมากเลย เดี๋ยวเรามาเจอกันสัปดาห์หน้านะคะเพราะวันนี้เป็นวันศุกร์แล้วนะลูก สัปดาห์หน้าเรามาเรียนรู้เรื่องอะไรจะได้ทำกิจกรรมใบงานหรือแบบฝึกหัดอะไรเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ
เด็กๆ คะมาทบทวนบทเรียนประจำสัปดาห์นะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆ เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างคะ 1. การไหว้ค่ะ มีไหว้พระ ไหว้ผู้ใหญ่ และก็ไหว้ผู้เสมอกันค่ะ 2. การกราบผู้ใหญ่นะคะ ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชาย กราบเหมือนกันนะคะ 3. การกราบพระพุทธรูปหรือพระสงฆ์ กราบแบบเบญจาคประดิษฐ์ ผู้ชายเรียกว่าท่าเทพบุตร ผู้หญิงเรียกว่าท่าเทพธิดา การรับของและส่งของจากผู้ใหญ่นะคะ เมื่อรับของจากผู้ใหญ่ควรจะไหว้ผู้ใหญ่ก่อน แล้วรับของจากผู้ใหญ่ไม่ควรกระชากหรือว่าดึงของจากมือผู้ใหญ่นะคะ 5. มารยาทการเดิน มี 1. การเดินผ่านผู้ใหญ่ 2. การเดินตามหลังผู้ใหญ่ 3. การเดินเพียงลำพัง เจอกันใหม่อังคารหน้า